อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่สองร้อยห้าสิบแปด เจินเมี่ยวหน้าแดงขึ้นมาเล็กน้อย นางไอแขกๆเสียงหนึ่งก่อนเอ่ยว่า ขอพระทัยเสด็จพี่หกยิ่งแล้ว มิต้องเกรงใจไป องค์ชายหกพลันลดเสียงลงเอ่ยแผ่วเบาว่า จาหมิง ข้ารู้สึกว่าคุณชายจีนผู้นั้น คิดอันใดที่พิเศษกับเจ้า เจินเมี่ยวถึงกับอึ้งงันไป องค์ชายหกหุบยิ้ม แล้วเอ่ยด้วยท่าทีจริงจังว่า เพื่อมิให้ผู้บัญชาการหลัวขุ่นเคืองใจ ต่อไปเจ้าก็อยู่ให้ห่างคุณชายจินผู้นี้เป็นดีที่สุด สีแดงกลุ่มหนึ่งค่อยๆปีนป่ายจากลำคอไปจนถึงสองแก้มของเจินเมี่ยว นางรู้สึกทั้งอายทั้งโมโห นางรู้สึกได้ว่าคุณชายจินผู้นั้นดูแปลกๆ นางรู้ดีว่าควรต้องทำเช่นไร เหตุใดเขาต้องพูดออกมาให้นางอับอายด้วยเล่า เราสนิทกันหรือไร เจินเมี่ยวเชิดคางขึ้นด้วยใบหน้าขมวดเกร็ง ซื่อจือย่อมไม่เชื่อเรื่องเหลวไหลเช่นนี้แน่ คงมิลำบากให้เฉินอ๋องต้องเป็นกังวลหรอกเพคะ นางสะบัดแขนเสื้อหมุนกายเดินไปยังศาลาเล็กนั้นทันที ทิ้งไว้เพียงองค์ชายหกที่จ้องแผ่นหลังของนางเขม็งทั้งเม้มริมฝีปากแน่น นางโกรธงั้นหรือ เขาเตือนด้วยความหวังดีแท้ๆ นางมีสิทธิ์อันใดมาโกรธกันเล่า หากมิใช่เพราะท่าทางตั้งใจดีดพิณของนางซ้อนทับเข้ากับภาพที่งดงามที่สุดในความทรงจำของเขา เขาจะจมดิ่งเข้าไปในภวังค์ทั้งกายทั้งใจเช่นนั้นได้อย่างไร และนั่นทำให้จับความผิดปกตินี้ได้ด้วย องค์ชายหกยิ่งคิดยิ่งโมโห แต่สาวใช้ของฉงสี่เซียนจู่ก็อยู่ด้วยถึงสองคน เขาจึงมิอาจเดินเข้าไปคิดบัญชีด้วยใบหน้าทะมึงทึง จึงได้แต่เดินจากไปด้วยความหงุดหงิด จาหมิงเซียนจู่ ท่านมาแล้ว ครานี้เจินเมี่ยวจึงระมัดระวังขึ้นมาก ฉงสี่เซียนจู่ให้พวกเจ้าจัดของว่างไว้รอข้างั้นหรือ สาวใช้ทั้งสองสบตากันก่อนพูดพร้อมกันว่า เจ้าค่ะ เจินเมี่ยวพ่นลมออกมาจากปากแผ่วเบา คล้ายเป็นการพ่นความขุ่นเคืองเมื่อครู่ทิ้งไปด้วย นางเอ่ยกำชับว่า รินน้ำชาให้ข้าที สาวใช้ผู้หนึ่งจึงเอ่ยว่า มีชาน้ำผึ้งและสุราผลไม้ เซียนจู่จะดื่มอันใดเจ้าคะ ยามนี้เจินเมี่ยวใจเย็นขึ้น นางจึงคิดในใจว่าที่ตนพูดกับเฉินอ๋องด้วยน้ำเสียงแฝงโทสะนั้น อาจเพราะก่อนหน้านี้ดื่มสุราดอกหลีมา จึงทำให้พลั้งปากไป นางไหนเลยจะกล้าดื่มสุราอีก จึงโบกมือเอ่ยว่า เอาชาน้ำผึ้งแล้วกัน ชาน้ำผึ้งสีเหลืองอ่อนถูกรินลงไปในถ้วยกระเบื้องสีขาว เมื่อขยับถ้วยชาขึ้น น้ำผึ้งจึงเกาะติดอยู่ตามข้างถ้วยเป็นชั้นๆ เจินเมี่ยวดื่มไปมากกว่าครึ่งถ้วยแล้ว จึงเห็นว่าบนโต๊ะมีขนมยวนยางสอดไส้วางอยู่ในจานสีน้ำเงิน ก็พลันเบิกบานใจขึ้นมา นางล้างมือแล้วหยิบขึ้นมากิน เมื่อเข้าปากไปก็ลิ้มรสได้ถึงความนุ่มละมุนลิ้น พร้อมกลิ่นหอมจางๆของนม ความเปรี้ยวอมหวานของไส้ซานจาที่อยู่ด้านใน ความหอมของงาและความหวานของน้ำตาลก็ช่างลงตัวนัก หากเปรียบกับขนมก้นหอยอันลือชื่อแล้ว ทั้งสองอย่างต่างมีความอร่อยไปคนละแบบ กระทั่งอาทิตย์คล้อยลงทางทิศตะวันตก ฉงสี่เซียนจู่ก็ยังมิกลับมา แต่ผู้ที่มากลับเป็นสาวใช้ของจางกงจู่แทน จาหมิงเซียนจู่เจ้าคะ จางกงจู่บอกว่าใกล้ค่ำแล้ว จึงให้บ่าวไปส่งท่านกลับเจ้าค่ะ ฉงสี่เซียนจู่เล่า สาวใช้ผู้นั้นคล้ายคาดเดาถึงคำนี้ไว้แต่แรกแล้ว จึงตอบกลับอย่างไม่ลังเลว่า จางกงจู่ยังบอกอีกว่า ขอให้จาหมิงเซียนจู่วางใจได้ อย่างไรก็มิตีฉงสี่เซียนจู่จนตายเป็นแน่เจ้าค่ะ เจินเมี่ยวได้แต่อึ้งงัน เมื่อเจินเมี่ยวกลับถึงจวนกัวกง และรอกระทั่งหลัวเทียนเฉิงกลับจากศาลาว่าการ นางก็อดเอ่ยถามเขามิได้ว่า ซื่อจือ ข้าได้ก่อเรื่องร้ายแรงอันใดไปหรือไม่ หลัวเทียนเฉิงมีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นมา เจ้าคงมิได้ตกน้ำไปกับผู้ใดอีกใช่หรือไม่ เจินเมี่ยวฟาดเขาไปคราหนึ่ง จริงจังหน่อยได้หรือไม่ หลัวเทียนเฉิงจึงฉีกยิ้มออกมา วางใจเถิด นอกจากเรื่องนี้แล้วก็ไม่มีเรื่องใดที่นับว่าร้ายแรงได้ เจินเมี่ยวจึงพูดเรื่องที่ตนกลั่นแกล้งฉงสี่เซียนจู่ออกมา แล้วกัดริมฝีปากเอ่ยว่า ข้ารู้สึกว่าภายหน้าหากได้ไปที่วังองค์หญิงอีก อาจจะถูกจางกงจู่ปิดประตูขังแล้วปล่อยสุนัข หลัวเทียนเฉิงหัวเราะออกมาเสียงดัง กระทั่งหัวเราะจนหนำใจแล้ว จึงดึงเจินเมี่ยวเข้ามาโอบไว้ เขาวางคางลงบนกลางกระหม่อมนาง พลางเอ่ยว่า ข้าคิดว่าจางกงจู่คงต้องขอบใจเจ้ามากกว่า เจินเมี่ยวนั่งตัวตรง แล้วหันไปมองหลัวเทียนเฉิง ข้าไม่เข้าใจที่ท่านพูด หลัวเทียนเฉิงลูบท้องตนไปมา ข้าหิวข้าวแล้ว เจินเมี่ยวกรอกตาให้เขาคราหนึ่ง แล้วเดินไปยังห้องด้านข้าง ไม่นานก็ยกจานใบใหญ่ที่ครึ่งหนึ่งวางขนมยวนยางสอดไส้ไว้ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งคือเนื้อทอดเข้ามาด้วยตนเอง กินรองท้องก่อนเถิด วันนี้ได้กินสองอย่างนี้ที่วังจังกงจู่ รู้สึกว่ามันอร่อยดี จึงกลับมาทำไว้ให้ท่านลองชิมสักหน่อย หลัวเทียนเฉิงจ้องเนื้อทอดนั้นนิ่ง ในตาฉายประกายวูบหนึ่ง ก่อนเอ่ยถามว่า เจียวเจียว วันนี้มีเรื่องราวพิเศษอันใดเกิดขึ้นหรือไม่ งานชมดอกหลีที่วังจังกงจู่แบ่งแยกชายหญิง แต่ไหนแต่ไรเนื้อทอดนี้มิเคยยกขึ้นโต๊ะของสตรีเลย เจียวเจียวต้องไปกินอาหารร่วมโต๊ะกับบุรุษเป็นแน่ กับบุรุษ กินอาหาร คิดไม่ถึงว่าเรื่องสองอย่างนี้เขากลับมิได้มีส่วนร่วมใดๆเลย มันช่างทำให้คนรู้สึกทนไม่ได้เสียจริงๆ ใบหน้าของคนผู้หนึ่งกลับเคร่งขรึมขึ้นมา เจินเมี่ยวไม่รู้ว่าปีศาจตนนี้เห็นเนื้อทอดนี้แล้วกลับคาดเดาเรื่องราวได้เกือบทั้งหมด แต่นางเป็นคนตรงไปตรงมาจึงมิคิดจะปิดบังอันใดอยู่แล้ว ข้าหลงทางจนบังเอิญพบเข้ากับเฉินอ๋องและคนอื่นๆ หลัวเทียนเฉิงโล่งอกลงเล็กน้อย แต่กลับหน้านิ่วคิ้วขมวดขึ้นมาอีก มีอานจิ้นอ๋องอยู่ด้วยหรือไม่ มี อ๋องคนอื่นๆก็อยู่ด้วย อานจิ้นอ๋อง เช่นนั้นย่อมมีจินเฮา หลัวเทียนเฉิงไม่พอใจขึ้นมา แต่เขาย่อมไม่โง่ถึงขั้นเอ่ยถามออกมา เช่นนั้นยิ่งจะทำให้เจียวเจียวจดจำคนชั่วนั่นได้แม่นยำขึ้นไปอีก เขากลับวางตะเกียบลงทันที ซื่อจือ เจินเมี่ยวกัดริมฝีปากตน พลางเอ่ยในใจว่านางยังมิทันเอ่ยอันใด ยายเขาจึงโกรธแล้วเล่า หรือจะเป็นอย่างที่เฉินอ๋องพูดจริงๆ แค่เรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านี้ เขาก็จะไม่เชื่อนางงั้นหรือ หลัวเทียนเฉิงพลันคิดขึ้นมาได้ ไม่ได้ เขามิอาจโกรธเคืองส่งเดช เช่นนี้เจียวเจียวจะยิ่งรู้สึกว่าเจ้าคนชั่วนั่นอ่อนโยนและเอาใจใส่มากกว่าเขา ข้าพลันนึกถึงเรื่องเมื่อปีก่อนของอานจิ้นอ๋องขึ้นมาได้ เขาจับมือเจินเมี่ยวไว้แล้วเอ่ยออดอ้อน ข้าไม่ชอบกินเนื้อทอดนี่ เช่นนั้นก็กินขนมยวนยางสอดไส้แล้วกัน ช่างเข้าใจตั้งชื่อจริง ชื่อนี้ดียิ่ง เมื่อเห็นเขากินไปถึงสามชิ้น เจินเมี่ยวก็สะกิดเขาอีกครา ซื่อจือ ท่านยังไม่บอกเลยว่าเหตุใดจังกงจู่ต้องขอบใจข้าด้วยเล่า หลัวเทียนเฉิงจึงเอ่ยว่า เพราะเยี่ยนอ๋องกับกุ้ยอ๋องต่างคอยจ้องฉงสี่เซียนจู่อยู่อย่างไรเล่า เจ้าคอยดูเถิด วาจาที่ฉงสี่เซียนจู่เอ่ยถึงคู่หมายในอนาคตย่อมต้องแพร่ออกไปในวันนี้แน่ คนทั่วทั้งเมืองหลวงย่อมรู้ถึงคุณสมบัติการเลือกคู่ของนาง ถึงตอนนั้นคนที่ไร้ฝีมือการเดินหมากรุกไหนเลยจะกล้าเข้าไปเอ่ยปากทาบทามนาง เช่นนี้มิใช่การช่วยจังกงจู่ให้พ้นจากความยุ่งยากหรอกหรือ เจินเมี่ยวฟังอย่างเงียบงัน จินเฮาได้ดีดพิณหรือไม่ ครั้นวาจาตนประโยคนี้เอ่ยออกไป หลัวเทียนเฉิงก็แทบไม่อยากเชื่อหูตนเอง ปากไม่มีหูรูดเช่นนี้ย่อมไม่ใช่ปากเขาแน่ เขามิได้ดีดพิณ นับว่าเขายังรู้ความอยู่บ้าง ที่มิได้รำแพนไปทั่ว ดั่งนกยูงตัวผู้ เขาใช้ใบไม้เป่าเป็นบทเพลง ข้ายังดีดพิณร่วมสนุกไปกับเขาด้วย เมื่อเอ่ยจนจบ เจินเมี่ยวพลันรู้สึกรอบกายเย็นยะเยือกขึ้นมา แม้แต่เส้นขนบนกายยังลุกชี้ชัน เป็นอันใดหรือ นางกอดแขนเขาไว้ตามจิตใต้สำนึก แล้วเอ่ยถามเสียงออดอ้อน น้ำเสียงออดอ้อนอ่อนโยนนั้นเต็มไปด้วยความไว้ใจ หลัวเทียนเฉิงจึงตื่นจากอารมณ์คุกรุ่น อันยากจะข่มกั้นนั้น มือเขากดขอบโต๊ะไว้ สีหน้าสงบนิ่ง น้ำเสียงราบเรียบ มิเป็นอันใด เจินเมี่ยวได้ยินเสียงแครกดังขึ้น นางก้มลงมอง จึงเห็นว่าขอบโต๊ะนั้นหักหลุดติดมือออกมาแล้ว ซื่อจือ ท่านไม่เป็นอันใดจริงหรือ หากป่วยเราก็ต้องรักษารู้หรือไม่ โต๊ะนี้ใช้งานมานานเกินไปแล้ว มันจึงผุหลุดออกมาได้ หลัวเทียนเฉิงเอาขอบโต๊ะที่หลุดติดมือมาวางลงบนโต๊ะ เจินเมี่ยวมองโต๊ะไม้ที่ยังใหม่อยู่ถึงแปดส่วน ซึ่งถูกใส่ร้ายนั้น โดยไม่พูดอันใด นางพลันรู้สึกว่าโต๊ะหินอย่างที่อยู่ในสวนดอกหลีของจังกงจู่นั้น ดีไม่น้อยเลย ซื่อจือ ท่านกำลังหึงใช่หรือไม่ นางครุ่นคิดครู่หนึ่ง เมื่อแน่ใจว่าจับจุดถูกแล้ว ก็กอดแขนเขาไว้ พลางเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มเย้าแย่ ข้าจะหึงอันใดกัน หลัวเทียนเฉิงเลิกคิ้วขึ้น แล้วเอ่ยออกไปว่า ข้าแค่รู้สึกว่าอากาศร้อนเท่านั้น อากาศร้อนเสียจนอยากฆ่าจือเน่าให้ตายไปเสีย ไม่หึงก็ดีแล้ว เฉินอ๋องยังบอกข้าว่า หากท่านรู้อาจโมโหเอาได้ ข้าจึงตอบไปว่า ซื่อจือมิใช่คนใจแคบเช่นนั้น หลัวเทียนเฉิงได้แต่เงียบงัน เขาเป็นคนใจแคบ ทั้งยังต้องคอยระวังมิให้ภรรยารู้อีกด้วย ทำอย่างไรดีเล่า หลัวเทียนเฉิงที่กำลังกัดกุ้ง จึงกินขนมยวนยางหมดในคำเดียว แล้วมิพูดจาอันใดอีก ด้วยความหงุดหงิดใจ ผ่านไปนานจึงเอ่ยขึ้นมาประโยคนึงว่า ข้าจำได้ว่าเจ้าร้องเพลงยังผิดทำนอง ดีดพิณก็ยังมิไพเราะเท่าข้า เจินเมี่ยวเอ่ยอย่างตกใจว่า ท่านคิดว่าหากท่านกับคุณชายจินดีดพิณประสานกันคงดีกว่าข้าใช่หรือไม่ ประสานเสียง หลัวเทียนเฉิงพันเอ่ยเสียงสูงขึ้นมา พวกเจ้าบรรเลงเพลงประสานเสียงกันงั้นหรือ ในตาเขาเกิดเปลวไฟพวยพุ่งขึ้นมา เขาจับข้อมือเจินเมี่ยวไว้ ริมฝีปากบางเม้มแน่นเป็นเส้นตรง นางต้องพูดเรื่องอันใดที่ร้ายแรงออกไปเป็นแน่ เจินเมี่ยวลอบคิดอยู่เงียบๆ เจียวเจียว ใช่แล้ว ตอนนั้นคุณชายจินใช้ใบไม้เป่าเป็นบทเพลง อานจิ้นอ๋องรู้สึกว่าเรียบง่ายไปสักหน่อย จึงให้ข้าใช้พิณของคุณชายจินดีดประสานเสียงไปด้วย หลัวเทียนเฉิงหลับตาลง ภายนอกอาจดูไม่ออก แต่ภายในนั้นโมโหจนแทบตายแล้ว ชาติก่อนผู้ใดต่างก็ทราบดีว่าเซียนพินจินเฮาหวงแหนพินหางหงของเขาดุจดวงตาก็มิปาน เมื่อใดกันที่เขายอมให้คนจับต้องได้ตามใจ หรือวาสนาของเขากับเจียวเจียวจะเป็นสิ่งที่สวรรค์กำหนดไว้แล้ว ทำให้เกิดชมชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกัน หรือจินเฮาก็มีความทรงจำเมื่อชาติก่อน เช่นเดียวกับเขา หลัวเทียนเฉิงสะบัดศีรษะไปมา ไม่ หากเขามีความทรงจำเดิม ครั้งแรกที่เห็นตนคงไม่มีทางแสดงท่าทีเช่นนั้นแน่ ว่าไปแล้วด้วยอำนาจในตอนนี้ของหลัวเทียนเฉิง หากคิดจะเอาชีวิตของจินเฮาไปอย่างเงียบๆ ก็มิใช่เรื่องยากอันใด แต่เพราะผ่านเรื่องราวมามากมาย เขาจึงเข้าใจดีว่าบนโลกนี้มีหลายเรื่องที่จะหายวับไปพร้อมกับความตาย แต่ไม่ใช่สำหรับความรัก เขาไม่เชื่อเด็ดขาด ต่อให้ต้องอดทนอดกลั้นเพียงใด เขาก็จะรอเพื่อดูว่าครั้งนี้เจียวเจียวจะยังมองคนผู้นั้นแม้เพียงหางตาหรือไม่ เจียวเจียว น้ำเสียงของเขาสงบลงแล้ว ดังอารมณ์อันเดือดพล่านนั้นไม่เคยเกิดขึ้น เขาซุกศีรษะกับไหล่ของนาง คล้ายเด็กหนุ่มผู้อ่อนแอคนหนึ่ง ข้าคิดว่าข้าคงหึงหวงอยู่บ้างเล็กน้อย ต่อไปหากเจ้าอยากบรรเลงดนตรีประสานเสียงกับผู้ใด ก็ให้เป็นข้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น อย่างไรเสียฝีมือดีดพิณเจ้าก็มิได้เก่งกาจอันใด ย่อมไม่มีผู้ใดรู้สึกเสียดายที่ฝุ่นควันบดบังประกายไข่มุกเป็นแน่ ซื่อจือ เจินเมี่ยวกัดฟันเอ่ยว่า ข้าคิดว่าหากท่านมิพูดประโยคสุดท้ายออกมา ข้าคงรับปากด้วยความยินดีกว่านี้แน่ หลัวเทียนเฉิงหัวเราะแผ่วเบา เช่นนั้นข้าขอคืนคำ แค่เราสองคนรู้แก่ใจตนก็พอแล้ว พอแล้ว เจินเมี่ยวมองเขาด้วยสายตาตำหนิ ท่านคิดว่าข้าอยากสร้างเรื่องขายหน้าหรือไร หากมิใช่เพราะเห็นแก่หน้าอานจิ้นอ๋อง เขาทำอันใดตามใจตนเสมอ ถ้าตอนนั้นไม่รับปากไป ก็ไม่มีผู้ใดรู้ว่าเขาจะทำเรื่องประหลาดอันใดขึ้นอีก เมื่อเอ่ยถึงอานจิ้นอ๋อง สายตาหลัวเทียนเฉิงพลันเคร่งขรึมลงทันที เขากับจินเฮาเป็นสหายสนิทกัน ไม่มีทางที่จะไม่ทราบอุปนิสัยของจินเฮา แต่กลับเอ่ยปากให้เจียวเจียวร่วมบรรเลงพิณประสานเสียง เขาเพียงแค่ทำตามใจ หรือมีสาเหตุอื่นกันแน่ อานจิ้นอ๋องที่เดิมควรตายไปตั้งแต่สามปีก่อนแล้ว กลับกลายเป็นคนที่ทำให้เรื่องราวต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปไม่น้อย เขาควรต้องตรวจสอบอย่างละเอียดสักคราแล้ว เจียวเจียว หืม อีกสักสองสามวันข้าอาจจะไม่ได้กลับมาพักที่จวนชั่วคราว จะไปที่ใด นานแค่ไหน เจินเมี่ยวได้ยินวาจานี้แล้ว อารมณ์กลับมิใคร่ผ่องใสนัก นางคิดว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันนี้ น่าจะเรียกว่าความอาวรณ์ นางชินกับการนอนด้วยกันสองคนทุกคืน ชินกับการกินข้าวเย็นกับคนที่กินมากกว่านาง ทั้งยังกินด้วยท่าทางแสนอร่อยกว่านางเสียอีกไปแล้ว เรื่องการออกไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นอันใดนั่น นางเกลียดเหลือเกิน ยังไม่แน่นอน บางทีก็อาจไม่ต้องไป ถึงตอนนั้นคงรู้แน่ หลังจากนั้นสองวัน ว่าวผีเสื้อตัวหนึ่งก็ถูกนำไปวางไว้บนโต๊ะเจาเฟิงตี้ ว่าวนี้แม่ทัพน้อยโอหยางเจ๋อเป็นผู้นำมันกลับมา หลังจากออกไปทำงานที่นอกเมือง โอหยางเจ๋อคือหลานชายคนโตของจวนแม่ทัพโอหยาง เดิมฝึกวิชาทหารอยู่ในค่าย เมื่อเริ่มเข้าสู่ยามวสันต์เกิดมีกลุ่มโจรเข้ามาก่อความวุ่นวายที่ทางเหนือ เขาจึงถูกส่งไปปราบโจร ทั้งที่เพิ่งทราบข่าวว่านางเจียงตั้งครรภ์ เขาออกเดินทางไปสองเดือน แต่จัดการทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อยสวยงาม และกลับมารายงานที่เมืองหลวง ชื่อแม่ทัพน้อยต่างถูกลือกระฉ่อนไปทั่ว แต่ที่ผู้อื่นไม่ทราบคือ เขาได้นำสิ่งของอันน่าตกใจกลับมาด้วย ว่าวนั้นไม่มีสายป่าน ทั้งยังฉีกขาดไปพอสมควร ตัวว่าวมีอักษรอยู่หนึ่งแถวเขียนว่า ริมตลิ่งในหมู่บ้านซือหลี่ มิได้เกิดจากภัยธรรมชาติ แต่เกิดจากคน การจัดการที่ผิดพลาด ทำให้คนตายอย่างไม่เป็นธรรม หวังว่าสวรรค์จะลงโทษคนชั่วเสียที ด้านล่างยังเขียนตัวอักษรตัวเล็กๆ เท่าหัวแมลงวันว่าหลิงจือ นี่มันเรื่องราวใดกัน เจาเฟิงตี้ชี้ไปที่ว่าวนั้น ด้วยสีหน้าปั้นยาก หลัวเทียนเฉิงที่พาโอหยางเจ๋อเข้าวังมา เข้าเฝ้าเจาเฟิงตี้ จึงมองเขาคราหนึ่ง โอหยางเจ๋อที่คุกเข่าลงข้างหนึ่งเอ่ยว่า ขณะที่กระหม่อมเดินทางผ่านเส้นทางที่ใกล้กับจิงโจว ก็บังเอิญเก็บว่าวนี้ได้ จึงส่งคนไปสืบดู พบว่าเส้นทางจากจิงโจวไปถึงเมืองหลวง ล้วนมีการตั้งด่านตรวจค้นอย่างเข้มงวด ไม่ว่าผู้ใดที่จะไปเมืองหลวง ล้วนต้องถูกสอบถามอย่างละเอียด กระหม่อมคิดว่าเรื่องนี้ผิดปกติยิ่ง มิกล้าแหวกหญ้าให้งูตื่น จึงเข้าเมืองหลวงมาหาใต้เท้าหลัวเสียก่อนพะยะค่ะ จิงโจว หมู่บ้านซือหลี่ เจาเฟิงตี้เอามือไพล่หลัง เดินไปสองก้าว ก็รู้สึกเพลียขึ้นมา จึงกลับไปนั่งเช่นเดิม หรือเรื่องที่ฝนตกติดต่อกันสามวันสามคืน ที่หมู่บ้านซือหลี่ ทำให้ตลิ่งพัง แต่คนตายกลับน้อยยิ่งนั้น มีบางอย่างแอบแฝงอยู่ เขาหันไปมองว่าวนั้นอีกครา ด้วยสีหน้าที่ยากจะคาดเดาได้ โอหยางเจ๋อคุกเข่าลงข้างหนึ่งอยู่นาน จนเริ่มปวดหนึบขึ้นมา จึงได้ยินเจาเฟิงตี้เอ่ยว่า ขุนนางหลัว เจ้ากับโอหยางเจ๋อพาคนจำนวนหนึ่งไปสืบเรื่องที่จิงโจวอย่างเงียบๆ เราอยากรู้ว่าเรื่องที่เขียนอยู่บนว่าวนี้เป็นความจริงหรือไม่ หลังจากที่หลัวเทียนเฉิงจากเมืองหลวงไปเงียบๆได้เจ็ดแปดวันก็ถึงพิธีอภิเษกอันยิ่งใหญ่ขององค์ชายหกพอดี นางเถียนยังคงลุกออกจากเตียงไม่ได้ นางชีก็ยังสุขภาพมิค่อยแข็งแรงนัก จึงมีเพียงเจินเมี่ยวและนางซ่งที่ไปร่วมงาน เจินเมี่ยวกับนางซ่งอยู่คนละแวดวงกัน เมื่อไปถึงที่นั่น คนทั้งสองจึงมิได้ถูกจัดให้นั่งโต๊ะเดียวกัน แม้จะเป็นงานมงคลของอ๋อง แต่ก็มิได้แตกต่างจากคนทั่วไปมากนัก เมื่อฟ้ามืดลง เสียงดนตรีบรรเลงก็ดังขึ้น เจ้าเฟยชุ่ยที่มีผ้าปิดหน้าเจ้าสาวสีแดงคลุมไว้ จับผ้าแพรสีแดงคนละฝั่งกับองค์ชายหก เพื่อทำพิธีคำนับฟ้าดิน หลังจากนั้นก็ถูกส่งไปที่ห้องหอ พระชายาของซิ่วอ๋อง เอ่ยเชื้อเชิญเจินเมี่ยวว่า เราไปดูเจ้าสาวกันเถิด ต้าโจวมีธรรมเนียมว่าหลังจากเจ้าสาวเข้าไปในห้องหอแล้ว เจ้าบ่าวจะออกไปดื่มสุรากับแขกเหรื่อ บรรดาสตรีทั้งหลาย ซึ่งเป็นเครือญาติของฝ่ายเจ้าบ่าว จะเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนเจ้าสาว เพื่อให้เกิดความครื้นเครงเบิกบาน และเป็นการทำความรู้จักกับเจ้าสาวไปในตัวด้วย เจ้าเฟยชุ่ยที่เป็นหลานสาวของหวงโฮ่วนั้น คลุกคลีกับองค์หญิง และสตรีในพระบรมวงศานุวงศ์มาบ้างแล้ว นางจึงคุ้นเคยกับคนเหล่านี้พอสมควร เจินเมี่ยวส่ายหน้า หวังเฟยไปเถิด หม่อมฉันนั่งรออยู่ที่นี่ดีกว่า พระชายาซิ่วอ๋องทำปากขมุบขมิบคราหนึ่ง แล้วยื่นมือไปฉุดนาง ไปเถิด เราทุกคนที่มาร่วมงานก็ไปกันหมด หากเจ้าอยู่ที่นี่คนเดียวจะน่าดูที่ใดกัน เมื่อเห็นว่ามีคนเริ่มมองมาทางพวกนางแล้ว เจินเมี่ยวจึงมิผลักไสอีก นางลุกขึ้นเดินตามไปทันที ภายในห้องหอมีคนเบียดเสียดกันอยู่ไม่น้อยแล้ว ท่ามกลางเสียงเร่งเร้าของสตรีทั้งหลาย องค์ชายหกจึงค่อยๆเปิดผ้าปิดหน้าเจ้าสาวขึ้น เสียงร้องชู่ชู่ด้วยความชื่นชมจึงดังขึ้นเป็นระลอก เจินเมี่ยวอดมองอย่างละเอียดอีกครามิได้ ตั้งแต่เจ้าเฟยช่วยไว้ทุกข์ คนทั้งสองก็มิได้พบหน้ากันเลย วันนี้จึงเพิ่งเห็นว่านางได้กลายเป็นสาวน้อยที่งดงามหยาดเยิ้มจนคนใจสั่นไหวไปแล้ว ข้าจะออกไปรับแขกก่อน ประเดี๋ยวเจ้าก็กินข้าวก่อนได้เลย องค์ชายหกพูดจบก็เดินออกไปด้วยท่าทีเรียบเฉย ไม่มีความเขินอายอย่างเจ้าบ่าวหมาดๆสักนิด ทั้งที่สตรีทั้งหลายต่างคอยเย้าแหย่อย่างสนุกสนาน เมื่อเขาจากไปบรรยากาศก็ยิ่งคึกคักขึ้นกว่าเดิม เจ้าเฟยช่วยเงยหน้าขึ้น กวาดตามองไปทั่วห้องหอหลังใหม่นี้อย่างสง่างาม เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นเจินเมี่ยวก็อดชะงักชะงันมิได้ กับเจินเมี่ยวนั้น นางยังคงรู้สึกสับสนอยู่มาก เจินเมี่ยวเคยช่วยชีวิตนาง แต่เพราะเรื่องนั้นจึงทำให้ตนกับชูหยาจิ้นจู่ห่างเหินกัน ทั้งยังมีท่าทีโกรธเคืองนางอย่างมากยิ่ง นี่เป็นเรื่องที่เจ้าเฟยชุ่ยไม่อยากเอ่ยถึงแม้แต่น้อย เมื่อรวมกับเรื่องที่เจินจิ้งกลายเป็นอนุที่องค์ชายหกโปรดปรานที่สุด ก็ทำให้ตาชั่งของนางสูญเสียถ่วงดุลทันที สุดท้ายความโกรธเกลียดจึงมีมากกว่า นางลอบกรอกตาใส่เจินเมี่ยวคราหนึ่ง เจินเมี่ยวมิได้แสดงตัวออกมา เพียงหลบอยู่ในกลุ่มคนเงียบๆ กระทั่งทุกคนพูดคุยหยอกล้อกันพอแล้ว นางก็เดินออกมาพร้อมกับคนอื่นๆ ไปดูที่เรือนหน้าทีว่าท่านอ๋องเป็นอย่างไรบ้าง ได้ดื่มจนเมามายหรือไม่ เจ้าเฟยช่วยกำชับสาวใช้คนสนิท ในใจก็เอ่ยว่าหากดื่มมากก็ดี คืนนี้นางจะได้มิต้องเหนื่อยรับมือเขา ไม่นานสาวใช้ก็กลับมาด้วยสีหน้าแฝงโทสะ มีอันใด เดิมท่านอ๋องกำลังจะมาที่นี่แล้ว แต่คนของเรือนเหยียนชุ่ยกลับมารายงานว่าจิ้นจู่น้อยไม่สบาย ท่านอ๋องจึงบอกว่าจะไปดูก่อน ค่อยกลับมาเจ้าค่ะ เจ้าเฟยชุ่ยโมโหยิ่ง นางดึงมงกุฎหงส์บนผมตนโยนทิ้งไปที่เตียง แล้วถอดอาภรณ์อันหนักอึ้งนั้น ทิ้งเปลี่ยนเป็นชุดกระโปรงสีแดง เสื้อด้านบนเป็นแขนกระบอกแคบเล็ก นางเอ่ยเสียงขรึมว่า ไปเถิด ไปเรียกแม่นมมาด้วยสักสองสามคน แล้วตามข้าไปที่เรือนเหยียนชุ่ย คุณหนู สาวใช้ตกใจยกใหญ่ เจ้าเฟยชุ่ยถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจตั้งแต่เยาว์วัย นางพูดคำใดล้วนเป็นคำนั้น เมื่อนางกวาดตามองสาวใช้คราหนึ่ง สาวใช้ผู้นั้นก็มิกล้าส่งเสียงออกมาอีก ได้แต่เดินตามหลังนางไปเงียบๆ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ